One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็มาติดตาม การทำงานของกลุ่มคนค่ายสายแข็งนะครับ ก็เป็นกลุ่มที่ทำกิจกรรมช่วยเหลือ คนไร้บ้านนะครับ มีการแจกอาหารนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้เขาเตรียมการอะไรกันอย่างไรบ้างนะครับผม อันนี้กำลังทำอะไรกันอยู่นะครับ
ทำไก่ผัดพริกแกงถั่วค่ะ
ไก่ผัดพริกแกงถั่วนะครับ
ใช่
ทำไปไหนครับอันนี้ครับ
วันนี้เราจะทำไปแจกให้กับคนไร้บ้านนะคะค่ะอยู่ใน
คนไร้บ้าน
โซนกลางของกรุงเทพอะค่ะ
ปริมาณนี้เท่าไหร่ครับที่จะเอาไปแจกครับผม
วันนี้เรา คาดว่าทำ200กล่องค่ะ200 ชุด
ของ 200กล่อง
ค่ะ
200ชุดนะครับผมก็ฝั่งตรงนู้นเขาทำอะไรกันนะครับผม
อ๋อ นี่จะเป็นแผนกแพ็คค่ะ เตรียมก็จะมีเนี่ยค่ะ ผัดพริกแกงไก่ แล้วก็มีข้าวที่เราจะใส่กล่องไว้นะคะ ค่ะ
ผัดกันมากี่กระทะแล้วครับวันนี้
4กระทะค่ะ
4กระทะนะครับผม
ค่ะ นี่กระทะสุดท้ายละ
เดี๋ยว แล้วก็เดี๋ยวจะออกไปตอนกันกี่โมงอะครับผม
กี่โมง
น่าจะบ่าย
ประมาณ
4 โมง 5 โมงเย็นค่ะ
4 โมง 5 โมง
4-5 โมงเย็นนะคะ
เราจะมีจุดนัดพบอีกที่หนึ่งก็คือสนามเป้าก็จะมีอีกทีมหนึ่งมาเจอกัน
สนามเป้า ครับผม
แล้วเราจะรวบรวมตรงนั้น แล้วก็จัดแยกชุดกันอีกทีหนึ่ง
ครับผม
แล้วค่อยออกไปแจกกันค่ะ
ครับผมนั้นเดี๋ยวขอติดตามไปด้วยนะครับที่การแจกนะครับผม
ได้ค่ะ
ก็เดี๋ยวติดตามหลังจากที่เรา ไปติดตามการทำอาหารกันแล้วนะครับวันนี้ ช่วงเย็นเนี่ยเราก็ได้ติดรถมานะครับมาดูกันว่าทีมงานมีการนัดหมายนะครับว่าจะมีการแพ็คของนะครับที่จะใช้ในการแจกของค่ำคืนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่าเขา มีอะไรมาแจกบ้างในคืนนี้นะครับผม ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาเจอทีมงานนะครับ พี่เปิ้ลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เมื่อช่วงเย็นเราเจอกันไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ผมได้ติดตามพี่เปิ้ลมานะครับทีมงานคนไข้สายแข็งนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนนะครับผม
ตอนนี้ปตท.สนามเป้าค่ะ
นะครับผมตอนนี้เป็นจุดอะไรครับจุดที่เรา
จุดรวมพลกันที่เรานัดอาสามารวมพลเพื่อจัดชุดแบ่งปันกันที่นี่ค่ะ
อ๋อจุดรวมพล ครับผมเดี๋ยวพาไปดูหน่อยได้ไหมครับว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ ได้ค่ะเชิญค่ะ
ครับผม
ค่ะ นี่ก็จะเป็นข้าวนะคะ ผัดพริกแกงไก่ที่เราทำกันเมื่อตอนกลางวันนี้นะคะ 200 ชุดนะคะ
ครับผม
แล้วก็จะมีขนมค่ะ ขนม มียารักษาโรคด้วยนะคะมีน้ำเปล่า
ครับ
มีแมสนะคะ
ประมาณกี่ชุดครับวันนี้
ค่ะวันนี้เราจัด200 ชุดค่ะ
200 ชุดนะครับผม
200 ชุด ใช่ค่ะก็ ประมาณนี้นะคะนี่ก็คือชุดแบ่งปันที่เราจัดไว้200 ชุดก็
เดี๋ยวขออนุญาตนะ
ค่ะ ค่ะก็จะมีข้าวมีน้ำมีนมมีขนมนะคะมีลูกอมมีสบู่เพราะว่าคนไร้บ้านบางคนเนี่ยก็คือเราก็ ให้เขาได้ใช้นะคะอาบน้ำมียาสระผมมียากันยุงนะคะมีพารานะคะแล้วก็มีแมสค่ะ
ครับผม ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอติดตามทีมพี่เปิ้ลไปด้วยนะครับว่าไปดูการแจกว่าแจกกันแบบไหนอะไรยังไงนะครับตอนนี้ก็ทีมงานนะครับกำลังทยอย
ได้ค่ะ
ขนนะครับข้าวที่จะไปแจกครับที่เราแพ็คเป็นชุดเป็นชุดนะครับผม มาลำเลียงใส่บนหลังรถนะครับผม ครับเดี๋ยวเราไปดูตอนแจกกันอีกทีนะครับก็ขึ้นรถกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปสอบถาม Navigator นะครับว่าจะไปที่ไหนกันบ้าง เดี๋ยววันนี้เราวิ่งไปที่ไหนกันบ้างอะครับ
เดี๋ยวเราจะวิ่งออกเลียบถนนออกไปทางสะพานควายครับ แล้วก็ไปวนเข้าจตุจักร แล้วก็เลียบ เส้นถนนสามเสนไปรามา แล้วก็วนออกพระราม1ครับ
วนออกพระรามหนึ่งโอเคเดี๋ยวขออนุญาตติดตามไปด้วยนะครับครับผม
ใช่ครับ ครับผม
แล้วออกเดินทางไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเขาไปแจกที่ไหนบ้างอย่างไรนะครับผมก็มาอยู่กันที่จุดแรกแล้วนะครับผม รถทีมงานก็จอดนะครับแล้วก็ส่งทีมงานนะครับ ออกไปแจกข้าวนะครับผม อันนี้ก็ข้ามถนนรถค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ ก็หลังจากกลับมานะครับก็มีการสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับผมใส่มือนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะว่าไปถึงไหนกันบ้างนะครับวิธีการแจกนะครับก็จะเป็น แจกในจุดที่อาจจะไม่ใช่จุดใหญ่ๆที่คนมาแจกเยอะนะครับอยู่ตามริมถนนนะครับ ตอนนี้พวกเราก็มาอยู่กันที่สถานีรถไฟบางซื่อนะครับซึ่งจุดนี้เราก็เคยเข้ามาแล้วก็จะมีคนไร้บ้านนะครับ อยู่ค่อนข้างหลายคนอยู่เหมือนกันแต่ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะมีหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ทีมงานก็เอาอาหารนะครับใส่ถุงนะครับ แล้วก็กำลังจะเดินลาดตระเวนครับ ก็เดี๋ยวเราตามไปดูนะครับ ตรงจุดตรงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีคนเข้ามาแจกสักเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่า ไม่ใช่จุดใหญ่ๆนะครับเราเน้นกระแจกแบบกระจายนะครับ การแจกแบบกระจายก็จะเข้าถึงนะครับแต่ว่าจะใช้เวลาแจกต่อครั้งเนี่ยก็ค่อนข้างนานนะครับผมแล้วก็ตามทางรถไฟนะครับผม วันนี้บริเวณสถานีรถไฟสามเสนก็ ไม่ค่อยเยอะนะครับผม 4-5 คนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวดูทีมงานที่เอาข้าวมาแจกนะครับ อิ่มอกอิ่มใจกลับบ้านกันครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่แยกตึกชัยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่คนไร้บ้านมาอยู่กันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการแจกนะครับ ทีมงานก็จะลงไปแจกนะครับ โดยที่คนไร้บ้านเนี่ยไม่ต้องเดินมาหาเรานะครับ ก็ให้นั่งอยู่กับที่นะครับ ผมเราก็จะ เดินไปแจกแบบนี้นะครับผม ครับอันนี้เราอยู่ที่แยกตึกชัยนะครับ เรามาเจอคุณลุงนะครับกำลังเดินข้ามถนนมาพอดีเลยนะครับ อันรอบนี้ดีมากเลยนะครับ คุณลุงบอกว่า ถ้าเอาไปแล้วเดี๋ยวจะเสีย ก็คือคุณลุงได้ข้าวมาแล้ว คุณลุงก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเอาไปให้คนอื่นนะครับ เพราะว่าถ้าคุณลุงเอาไปกินไม่หมดเดี๋ยวจะเสีย ก็ <laughs> ขอบคุณคุณลุงนะครับผม เดี๋ยวเราไปส่งต่อกัน ตอนนี้เราก็มาอยู่กันแยกเพชรพระรามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ทีมงานคนค่ายสายแข็งนะครับ นำอาหารมาแจกนะครับผม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ ตรงนี้สองคนตายายนะครับ ก็จะมีรถเข็นอยู่ตรงนี้ประจำนะครับผม ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ตรงหลังตู้ไฟก็จะมีอยู่ 4-5 คนนะครับผม
เขามาทิ้งของวะพี่
ครับตอนนี้เราอยู่กันที่วัดหน้าวัดโรงเรียนวัดเทพศิรินทร์นะครับผมตรงนี้เป็นชุมชนที่เรามาเจอประมาณ 2-3 ครั้งแล้วนะครับ จากที่แจกมา 10 กว่าครั้งนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็ให้น้องนะครับ ไปนับจำนวนแล้วครับ เราก็จะวางของไว้นะครับ ให้ผู้ที่เป็นคนไร้บ้านนะครับ มาหยิบ อาหารที่เป็นถุงเป็นชุดเป็นชุดไปเองนะครับ เราไม่ได้แบบจะต้องแจกคนต่อคนถึงมือนะครับผมเพื่อความปลอดภัยของเราทุกคนนะครับผม อันนี้ก็เป็นการแจกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็พี่ๆเขาก็จะหยิบแล้วก็แบ่งๆกันไป นะครับผม
ฟังไม่ชัด เหมือนไม่ใช่ภาษาไทย
อันนี้บนสะพานลอยนะครับก็
ชาร์จมาแล้วไม่ใช่เหรอ
วิ่งขึ้นวิ่งลงกันหน่อยหรือว่าข้ามฝั่งนะครับผม
ชาร์จตั้งนาน ในรถไม่มีชาร์จ
ครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่แยกนพวงศ์นะครับผมก็อีกตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่เลยหน้าวัด เทพมานะครับ ก็จะมีคนไร้บ้านอยู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าทีมงานเราแจกของแบบไหนนะครับผม
หยิบเลย
ครับผม ครับตรงนี้ก็จะอยู่กันหลายคนนะครับ เราก็จะวางไว้นะครับ กลิ่นหอมเลย ตรงนี้ก็อยู่กันประมาณ6คนนะครับ ตรงด้านหลังข้างในสุดก็จะเป็นคุณลุงกับคุณป้านะครับ ก็จากแยกนพวงศ์มานะครับเลี้ยวขวามาจะผ่านโรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่อยู่กันเยอะนะครับ ถ้าฝนตกบนสะพานลอยนะครับ ก็จะมาหลบกันช่วงบริเวณตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นแยกโรงพยาบาลกลางนะครับ ตรงนี้ทางทีมงานจะเรียกชุมชนตรงนี้ว่าชุมชนบ้านแมวนะครับ ก็จะมีคนไร้บ้านอยู่ตรงนี้ประมาณ 3-4 คนนะครับ แต่ที่สำคัญที่เรียกว่าบ้านแมว เพราะว่า คุณลุงนะครับ แกมีแมว นะครับผมอยู่หลายตัวนะครับ ครับผมเดี๋ยวมาดูแมวคุณลุงกันนะครับ นี่ครับน้องเหมียว นะครับชุมชนบ้านแมวจะอยู่ตรงชุมชนนี้จะอยู่ตรงแยกโรงพยาบาลกลางนะครับผม แมว 9 ตรงนี้ก็เป็นบริเวณหน้าโรงพยาบาลกลางนะครับ ก็ น้ำเดินไปเลย หน้าเซเว่นนั่นแหละ แจกไปเถอะ ครับ หน้าโรงพยาบาลกลาง นะ อ๋อยา
เมื่อกี้ได้เอาไปให้ตรงข้างหน้าหรือยัง
ไอเจไม่ใส่ถุงมือพี่ติ๋มยื่น
ไปแล้วไปแล้ว
ฮะ นู่นเลยนะ
ไม่น่าจักรยานไปอีก ก่อนมาแค่คนนี้ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 3 ทุ่มจะครึ่งแล้วนะครับ เราก็ยังแจกกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้ากันไปเลาะไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เป็นแยกวัดตึกนะครับผม ก็จะไปโผล่กันที่วงเวียนใหญ่นะครับผม ก็ยังลุยกันต่อนะครับ
อร่อยนะ ตรงไหนพี่เจลองจอดก่อนได้ไหมอะพี่เจจอดก่อน ไอ้อู้มันตาดีตรงไหนไม่รู้ตาดี เดี๋ยววางไว้ให้นะคะลุง ค่ะนะคะ ปีเตอร์ ไปเลย
ตอนนี้เราก็ผ่านหน้าโรงเรียนเพาะช่างนะครับ จะข้ามสะพานพุทธนะครับผม ผ่านตรงปากคลองนะครับผม ก็เดี๋ยวเราก็เลาะไปเรื่อยๆนะครับ
ซ้ายมือสองคนข้างหน้าด้วยมั้ย ข้างหน้าได้หนึ่ง แต่ข้างหน้ามันนอนเก้าอี้ไม่รู้ ข้างหน้าใช่ไหม
ใช่รถเข็นด้วยข้างหน้า
ไหลไปเลย ได้ แค่เดินก็ได้ แค่เดินตาม มันมีป้ายรถ นั่งหลับ
ที่สองข้างบนเป็นอะไร
3 ทุ่ม
ครับตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณใต้สะพานพุทธนะครับ ก็เป็นใต้ทางด่วนใกล้ๆวัดประยูรนะครับผมตรงนี้ก็จะมี ชุมชนอยู่ใต้สะพานนะครับผมเราก็จะเดิน แจกกันนะครับ ท่านใดที่หลับนะครับเราก็ไม่ได้ปลุกอะไรนะครับเราจะวางไว้เฉยๆนะครับผม วางไว้เลยขออนุญาตวางนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ บริเวณใต้สะพานพุทธนะครับจะเป็น โป๊ะแพนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูภาพบรรยากาศ ก็เราจะให้น้องนะครับไปเดินไปถามนะครับว่ามีกี่คนนะครับหลังจากนั้นเราก็จะวางอาหารที่เราจัดไว้แล้วเป็นชุดเป็นชุดวางไว้ตามจำนวนนะครับก็จะให้พี่ๆลุงๆนะครับแกมาหยิบเองนะครับเราก็จะไม่ได้เข้าไปในพื้นที่เท่าไหร่นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับผม นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ
เลื่อนไปแน่เลย
ครับเราวางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตามจำนวนนะครับผม
ไปเลื่อนไปเลยเลื่อน พี่เต๋าเลื่อนไปเลย ปฏิเสธไม่ได้ คนไหน
คนนี้คนนี้
คนนี้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่เนี่ยหลังเสาเนี่ย
อ๋อปกติเขาก็จะ ลุกขึ้นมาคอยเรา
ระหว่างเรากำลังขับรถข้าม <laughs> สะพานพุทธนะครับก็เจอ พี่คนไร้บ้านนะครับนอนอยู่ก็ จอดรถแจก ก๊อตก๊อตก๊อต วางไว้เลยขออนุญาตนะครับ นี่ดึง
มาทำอะไรกันคะ
ทีมงานครับ ตอนนี้เราก็วนมาที่บริเวณเสาชิงช้านะครับ หน้าวัดสุทัศน์
หลังองค์พระคนเดิน
อ้าว
มีข้าวอยู่นะ
ทานข้าวไหมคะ
ตอนนี้ก็เป็นที่ประจำคุณลุงนะครับจะอยู่ตรงนี้ตลอด
นี่เราตรงนู้นคนหนึ่งด้วย เดินไปตรงข้างในคนหนึ่งด้วยนะ เนี่ยตรงเสาไฟฟ้า วางไว้เลยก็ได้ ข้าวนะคะ ค่ะ นมเย็นๆทานเลยนะคะ ขยาวก่อนทานนะคะเขย่านะคะ
เย็นเย็น
ค่ะ ค่ะ เอายาอะไรไหมคะลุง
มีคนเอาไปเลี้ยงแล้ว
เอาพาราให้เหรอ
เอาของแข็ง
เดี๋ยวกันยากันยุงเดี๋ยววันหลังมาให้นะครับ เดี๋ยวพารา
หลับแล้ว มาแล้วจ้าหลับแล้ว
มีหม้อหุงข้าวด้วยอ่ะ
อุ้ยมีวันนี้มีหม้อหุงข้าวแล้ว ได้หุงไหมคะ
พอหลับอยู่นะจ๊ะ
หลับ จ้า หลบระเบิดไปใช่ไหม
ก็ตอนนี้นะครับเราก็ไปติดตามกลุ่มคนไข้สายแข็งนะครับ ในการแจกของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับ ผู้ประสานงานแล้วก็แอดมินเพจนะครับ ว่าวันนี้กิจกรรมเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม พี่เปิ้ลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เราไปดำเนินการแจกมาแล้วเนาะพี่เปิ้ลหลังจากที่เราแจกกลับมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทีมงานเนี่ยทำอะไรยังไงกันต่อนะครับผม
ค่ะ ก็ วันนี้เนาะเราใช้เวลา 4 ชั่วโมงนะคะ ในการแจกเนาะตอนนี้ก็คือ 5 ทุ่มแล้ว พอกลับมาเนี่ยเราก็มารวมกันที่ปตท.สนามเป้านะคะแล้วก็จะมาฉีดฆ่าเชื้อกันก่อนนะคะ แต่ละคนก็ฉีดตั้งแต่เท้านะคะ
อืม
แล้วก็ตัว
อืม
แล้วก็อันดับ2ก็คือเราก็จะมีการตรวจโควิดให้ทุกคนนะคะใช้ตัวเทคคิทตัวนี้นะคะค่ะ
อืม ก็เป็นการตรวจเหมือนของครั้งที่แล้วแล้วก็ตรวจว่ามีผลไหมก็เป็นตรวจทุกครั้งอ๋อ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะคือเราตอนนี้เราจะพยายามก็คือ save ทุกคนนะคะ ก็คือทุกอาทิตย์ เราก็จะมีการตรวจนี้ทุกครั้งให้กับอาสาสมัครที่มา
อืม อืม
ร่วมแจกกันในวันนี้ค่ะ
ก็หลังจากตรวจก็เป็นอันจบกิจกรรม
ใช่ค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับพี่เปิ้ล
ครั้งนี้เราเป็นครั้งที่ 17 แล้วค่ะ
อืมครั้งที่ 17แล้ว
ค่ะ ใช่
เสาร์หน้าก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
เสาร์หน้ายังเหมือนเดิมค่ะ
อืมโอเคก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทีมงานคนไข้สายแข็งนะครับก็ให้โอกาสผมได้ไปติดตามดูนะครับการทำงานแล้วก็ร่วมเกาะติดรถไปด้วยนะครับผม
ได้ค่ะ
ถ้ามีโอกาสก็จะมาร่วมทำกิจกรรมนะครับผม
ค่ะยินดีค่ะ
ครับผม
นี่ค่ะกำลัง
ก็เป็นภาพบรรยากาศ ในการตรวจโควิดนะครับ พี่เปิ้ลครับผลตรวจโควิดของทุกคนทีมงานเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ผลเป็นลบทุกคนนะคะ แต่เราตรวจทุกคนแล้วนะคะ 8 คน ค่ะ
ก็แสดงว่าสัปดาห์หน้าก็เดินกันต่อเนาะ
ค่ะแน่นอนค่ะ
ครับ ครับแล้วเจอกันครับขอบคุณครับ
ค่ะ